สวัสดีครับ พบกับช่องพิมพ์พยัคฆ์ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกล้งลีโอนะครับ แกล้งหาความผิดนะครับ หาความผิดให้ลีโอทั้งๆที่ไม่ผิดครับ มาดูสุนัขที่ไม่ผิดจะมีอาการยังไงครับ เราไปชมคลิปนี้กันเลยครับ นี่
อืม
เดี๋ยวนี่ลูกเร็ว เนี่ยมานี่มานี่มานี่มานั่งนี่เร็ว มานั่งนี่เร็ว มานี่มานี่เร็ว ไปไหนมาวันนี้มานี่มานี่มานี่ มานี่นั่งลงนั่งลง นั่งลงอย่างนี้มา มา ได้ข่าวว่าไปไหนมาวันนี้มานี่ เร็ว เนื้อมานี่เร็ว ลีโอเร็ว ไปไล่กัดคนมาใช่ไหมวันนี้ฮะมานี่มานี่เร็วมานี่ เร็ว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  เร็ว เร็วมานี่ มานี่เร็ว ไม่มาเหรอ มาขยับมานี่ขยับมานี่เร็ว เร็วมานี่ ออกไปไหนมาวันนี้ ออกไปไหนมาวันนี้ไม่ต้องมาอ้อนเลย ไปไล่กัดคนมาใช่ไหม ไปไล่กัดคนมาใช่ไหมมาสวัสดีครับก่อนเนี่ย มาสวัสดีครับก่อน รู้รู้นะครับว่าจะโดนอะไร โดนอะไร หืมจะประกาศไหมไปไหน เราจะแกล้งลีโอนะครับ เนี่ยเนี่ยจะขาบแต่ไปใส่ ได้ข่าวว่าไปไหนมาวันนี้หืมได้ข่าวว่าไปไหนมาวันนี้ ออกไป เที่ยวนอกบ้านแล้วไปทำอะไรก่อเหตุอะไรมานี่นั่งลงนั่งลง มานี่ เร็ว เร็วมา ไปไหนมาวันนี้พูดมา ไปไล่ใครมาไปไล่ ไปไล่เด็กมาใช่ไหม มาคุยกันนั่งลงนั่งลง นั่งลง
นั่งลง
นั่งลง นั่งลงอย่างนี้ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน ไปไล่กัดใครนะเมื่อกี้ วันนี้ทั้งวันไปไหนมาวันนี้หืมไปไหนมา ไปไหนมา หืมไปไหนมา ต้องทำโทษยังไงตีตูดใช่ไหม
ตีตูดเลยตีตูดอย่างนี้
หืมต้องตีตูดใช่ไหม ตีตูดใช่ไหมหืม
มันจะดื้อ
ดื้อใช่ไหมวันนี้ ดื้อใช่ไหม เราแกล้งครับเราแกล้งครับ ดื้อใช่ไหมวันนี้
ตีตูดแรงๆเลย
หืม ฮะ
ดื้อเหรอ
ดื้อเหรอมานี่นั่งลงนั่งลง
หืม หืม หืม
นั่งลงก่อน
ดื้อ
ได้ไปจริงไหมได้ไปจริงไหม หืม ไม่ได้ไปจริงไหม
ไปจริงไหม
โวยวายเหรอหืม เนี่ย ไม่ยอมรับความผิดนะครับไม่ยอมรับความผิดเพราะว่าไม่ผิดแกว่าไม่ผิดนะครับไม่ผิดใช่ไหมนั่งลงก่อนเร็ว
พี่อ้อนเกิน
ผู้วางก่อน วางออกก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะคาบนะนั่งลงมานี่ มานี่นั่งลง มาสอบสวนก่อนหน่อยมาสอบสวนก่อนหน่อยไปไล่ใครวันนี้หืม
ไม่ไล่ใคร
ไปไล่ใคร ไปไล่ใคร
แล้วมันจะต้องตีไหม
ไปไล่ใคร
มันต้องตีแล้ว
ไปไล่ใคร หืม ไปไล่ใครวันนี้
แต่ไม่มีความผิดเลยนะคะ
ไปไล่ใครวันนี้ มันบอกว่ามันไม่ได้ออกไปนอกบ้านนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปจริงๆนะครับแค่แกล้งนะครับจะฆ่าคือแสไปใส่เนี่ยเอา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 กลัวโดนตีดูกลัวโดนตีกลัวโดนตี
วันนี้
อย่าเหยียบไว้ดิ รู้นะว่าตัวเองไม่ออกนอกบ้าน ใช่ไหม
ใช่
ออกไหมออกนอกบ้านไหมวันนี้ มานี่มานี่มานี่ มานี่จะเอาไปทำไมจะเอาไปทำไม
เอาไปตีปังไง
จะเอาไปทำไม จะเอาไปทำไม จะทำโทษเนี่ยเอาไปทำไม ฮะ ฮะ ให้ตีไหม จะออกไปอีกไหมได้ออกไปไหม หืมได้ออกไปไหม หืม รู้ว่าไม่มีความผิด มานี่มาคุยกันก่อนทำแค่หักแล้วเนี่ยมานี่ มานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงอย่างนี้ นั่งลง นั่งลงก่อนมานี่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  มานี่เร็ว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  ไม่ผิดใช่ไหมไม่ผิดมันบอกว่ามันไม่ผิดนะครับลีโอบอกไม่ผิด จะให้ตีไหม ถ้าไม่ตีกระโดดมานี่กระโดดมากระโดดมาเร็ว เร็ว
กระโดดมาเร็วๆสิ
เร็ว เร็วกระโดดโอ้โม
ไปแล้วเดี๋ยวจะโดนตีเลย
แค่แกล้งน้องเล่นนะครับวันนี้โอ
แค่แกล้งแค่แกล้ง้
รู้ตัวตัวเองไม่ผิดแล้วเถียงใหญ่เลยไป
รักนะคะ
นะ นะ บ๊ายบายเดี๋ยวจะหาเรื่องแกล้งลีโออีกพรุ่งนี้
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ